งานนี้ร้องออกกันเป็นแถวค่ะ พริตตี้แย่งสามีนางร้ายชาวเน็ตแห่ส่งกำลังใจหลังโยงเป้ยปานวาด เป้ยปานวาดจากกรณีเพจดังอย่างเจ๊มอย108ได้ออกมาเคลื่อนไหวถึงประเด็นข่าวแซบอีกครั้งว่า มีพริตตี้ซุ่มคบกับผัวนางร้ายมาตั้งแต่เป็นข่าวนั่นแหละ เขาก็นึกว่าจะจบกันไปแล้ว แต่เอ้ายังไม่จบว่ะอีแมวพิมพ์ว่าพริตตี้เจ้าของเพื่อนพยายามแขวะนางร้ายตลอด แขวะเสร็จให้เพื่อนๆนางส่งมาคอมเมนต์ด้วย และนางก็ลบจ้า เพื่อนๆกลุ่มนางเขารู้เรื่องกันหมดแล้ว ตั้งแต่ตอนที่เป็นข่าวในครั้งนั้น ถึงผัวนางร้ายจะออกมาปฏิเสธ แต่ความจริงแล้วทั้งสองคนเขาแอบคบกันอยู่ตลอดเลยค่ะ เพื่อนรู้ ผัวรู้ แต่ว่านางร้ายแค่ตะหงิดตะหงิด สุดท้ายแล้วเซนส์ผู้หญิงมันแรง จับได้ตั้งแต่ต้นปีที่แล้ว งานนี้ไม่เหลือ แม่ลากผัวไปบุกถึงคอนโดพริตตี้ จนชะนีนั้นแจ้งความเอาผิดแม่ไง ข้อหาบุกรุก ล่าสุดนี้เหมือนคดีเพิ่งจบจ้า แต่ว่าเรื่องนี้เพิ่งจะมาเป็นข่าวทำเอาพริตตี้งงว่า เอ้าคดีจบแล้วแต่นางร้ายทำไมไม่จบ งานหดล้อถึงปล่อยข่าวเก่า เรียกคะแนนสงสารเหรอแม่ พริตตี้ว่างั้น แต่พริตตี้อาจจะลืมประโยคหนึ่งที่ว่า ยุ่งกับผัวกูหนึ่งครั้ง แต่กูจะยุ่งกับมึงตลอดชีวิตนะ โพสต์นี้กูจะไม่ออกความเห็นอะไรมาก แต่แค่อยากจะบอกว่าถ้ารักของเรามันจืดมันจาง ก็สมควรแยกทางไม่ใช่นอกใจจ้า งานนี้ต้องบอกเลยว่าแซบเดือดจนขาเมาทั้งเผือกกันทั้งโซเชียลเกาะติดกันอย่างต่อเนื่องสำหรับประเด็นพริตตี้แย่งสามีนางร้ายชื่อดัง ซึ่งเคยเป็นดราม่ามาแล้ว และดูเหมือนว่าเรื่องนี้จะลากยาวอย่างไม่จบไม่สิ้นง่ายๆแน่นอน ล่าสุด 11 กรกฎาคม 2563 ที่ผ่านมา เพจเจ๊มอย108 ได้ออกมาแฉต่อค่ะว่าพริตตี้แย่งผัวนางร้ายคนดังกล่าวนั้น และแก๊งเพื่อนฝูง พยายามจะโพสต์แขวะนางร้ายตลอดเวลา เพื่อนๆก็เข้ามาคอมเมนต์กันอย่างสนุกสนานก่อนจะลบโพสต์ทิ้ง ซึ่งเพื่อนฝูงทุกคนรู้เรื่องนี้หมดตั้งแต่เป็นข่าวครั้งแรก และเพจเจ๊มอย108ยังกล่าวอีกว่า แม้ว่าสามีของนางร้ายจะออกมาปฏิเสธเรื่องนี้ แต่แท้จริงแล้วเขาและเมียน้อยพริตตี้ยังแอบคบกันโดยตลอดค่ะ พร้อมกับแฉว่าฝั่งนางร้ายเขาก็ระแคะระคายเรื่องนี้ จนกระทั่งมาจับได้ว่ายังคบกันอยู่ในช่วงต้นปีที่ผ่านมา จนถึงขั้นลากสามีไปบุกถึงคอนโดพริตตี้แม่งานนี้นะคะ เรียกได้ว่ามีแต่คนจับตาว่าต้องเป็นสาวเป้ยปานวาดแน่นอน แต่อย่างไรแล้วจะมีการออกมายืนยันเพิ่มเติมหรือไม่ก็คงต้องรอรับฟังกันต่อไปค่ะ หากมีความเคลื่อนไหวใดๆเราจะรีบนำมาอัปเดตให้กับทุกท่านได้รับฟังก่อนใครอย่างแน่นอนค่ะ